สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ต้อมพามาดูแปลงนาจัสมินเบอร์5นะครับก็เป็นแปลงที่ สู้เกี่ยวกับเรื่องของเชื้อราแล้วก็แมลงบั่วมาพอสมควรเลยนะครับหนักหนักเอาเรื่องเลยนะทั้งฤดูกาลนี้นะครับของเขาก็ เข้าแป้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็ สวยนะครับแต่ เมล็ดดำเยอะนะครับนี่ เกี่ยวกับเมล็ดดำนี่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่5451ที่ต้อมมองเผินๆนะครับกับเบอร์5เนี่ยมันคล้ายๆกันดังนั้น เลือกทำได้แต่แถวบ้านต้อมเขาจะเริ่มทำ5451ซะส่วนใหญ่นะครับซะส่วนใหญ่กันแล้วนะครับเบอร์5ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เนาะอย่างแปลงนี้เป็นเบอร์5เนี่ยก็ สวยคือรวงเขาอะถ้าเราฉีดยาตามระบบ นะครับแล้วไม่เจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสภาพอากาศนะต้อมมั่นใจเลยว่า5451เนี่ยเป็นสายพันธุ์ข้าวที่ ได้ดีนะครับสายพันธุ์หนึ่งนะครับเพราะว่าข้าวทุกสายพันธุ์เนี่ยมันได้ดีเหมือนกันหมดอยู่ที่การดูแลแต่ละบุคคลมากกว่านะครับเห็นไหมครับอย่างในรูปเนี่ย ครับ คือมันเป็นเม็ดดำเพราะว่าไม่ได้ฉีดยา ในช่วงข้าวตั้งท้องหรืออีกในกรณีคือฉีดยาไม่ทันในช่วงของข้าวตั้งท้องแล้วมันมีอีกช่วงหนึ่งนะครับที่มันสำคัญก็คือเป็นช่วงที่เขา กัดหางปลาทูครับ กัดหางปลาทูเสร็จปั๊บเขาจะตากเกสรใช่ไหมครับพอคือส่วนใหญ่นะถ้าใช้โดรนบินนะครับกัดหางปลาทูก็ฉีดได้แต่โดยรวมๆแล้วเขาจะไม่ค่อยฉีดแต่ฉีดได้ครับ เราก็มาฉีดตอนสลัดเกสรสลัดเกสรทุกฉีดปั๊บเลย นะครับเพราะว่าการที่ว่าเกสรเขาอยู่เนี่ยมันไม่นานนะครับมันประมาณ 5-7 วันมันไม่นานครับเราก็ฉีดได้แต่ถ้าไม่ฉีดจะเป็นในกรณีนี้เพราะว่าต้อมอ่ะ อยู่ใกล้เคียงนะต้อมไม่เห็นเขาฉีดยานะครับและอีกหนึ่งอย่างคือเม็ดจะร่วงง่ายนะครับถ้าเราไม่ฉีดเกี่ยวกับเรื่องของพวกธาตุหลักธาตุรองนะครับในช่วงเกี่ยวกับของรับก้มเนี่ย เม็ดจะร่วงง่ายมากแล้วถ้าปล่อยน้ำแห้งเลย นะครับตรงเนี้ย มันก็อาจจะมีปัญหาเพราะว่าตอนนี้ถามว่าทิ้งน้ำได้แล้วไหมนะครับถ้าถามต้อมนะยังทิ้งไม่ได้ครับแต่ใส่น้อยๆได้แต่ดินเขายังเปียกอยู่นี่ครับดินเขายังเปียกอยู่ยังถือว่าไม่มีปัญหาแต่น้ำมันต้องมีหล่อๆไว้ นะครับอย่าให้แห้งนะครับในช่วงแบบนี้นะครับก็ถ้าจะปล่อยแห้งได้เลย ให้ข้าวเขาเหลือง ให้ข้าวเขาเหลืองสักครึ่งหนึ่งก่อนนะครับแล้วเราดูเนี่ย มันเต็มไหมมันเต็มโคนรวงไหมเต็มหรือเปล่าเราถึงจะปล่อยได้แต่สภาพอากาศตอนนี้ตอนกลางวันมันร้อน นะครับน้ำมันแห้งไว พอน้ำแห้งไวเนี่ย ปัญหาก็คือถ้าข้าวเนี่ยให้ปล่อยน้ำก่อนเนี่ยข้าวมันจะกระเส่ากระเส่าหมายถึงว่า มันจะเหี่ยวนะครับแล้วมันก็จะไม่ค่อยได้น้ำหนักข้าวต้นมันจะนิ่มขึ้น นะครับมันก็จะมีปัญหานะครับดังนั้นก็เทคนิครวมๆคือข้าวเรามาถึงขนาดนี้แล้วนะครับเราก็ต้องดูแลให้มันเต็มที่นะครับ คือมันสวยอยู่แล้วนะเบอร์5กับ5451เนี่ยมันใกล้เคียงกันอยู่แล้วนะครับแต่แถวบ้านต้อมจะทำ5451นะครับส่วนเบอร์5เนี่ย เม็ดมันก็เท่ากันนะครับแต่ใบธงเนี่ยเห็นไหมใบธงเริ่มมีใบจุดแต่ไม่น่ามีปัญหาแล้วเพราะว่า <laughs> รวงเขาก็เป็นจุดเหมือนกันแล้วก็น่าจะอีก ประมาณสัก10วันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องดูว่าเขาจะได้เก็บเกี่ยวตอนไหนนะครับก็มันมีเป็นช่วงที่ว่าเหลืองๆนะครับแล้วก็ในฤดูกาลนี้มันค่อนข้างที่ข้าวนี่จะยืด นะครับแล้วก็หนูเนี่ยจะลงนะครับถ้าเราปล่อยน้ำแห้งแบบนี้ นะครับมีหนูลงแน่นะครับเพราะว่าอย่างที่พี่สอบถามมาบอกว่าทำไงดีครับ ก็ หายามาวางเอาครับหรือไม่ก็หาคนแถวบ้านที่เขาดักมาดักเอาเนาะถ้าไม่งั้นอ่ะข้าวไม่เหลือนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่น้ำเขาแห้งหมดแล้วไอ้ที่เหลืองก็เหลืองเห็นไหมนี่ไอ้อย่างเงี้ยเหลืองแล้วเริ่มเหลืองเริ่มเหลืองนี่ก็เดี๋ยวก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งต้อมว่านะประมาณนี้ไม่เกิน10วันก็อาจจะได้ เก็บเกี่ยวนะครับสำหรับ แปลงนี้นะครับเห็นไหมนี่หนูมันกัด หนูกัดเห็นไหมนี่ เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ถ้าเราปล่อยน้ำแห้งนะครับเราก็ต้องหล่อไว้หน่อยเนาะเพราะว่าข้าวก็ยังต้องการน้ำอยู่ เนี่ยครับ ก็วันนี้ก็พามาดูเนาะ เบอร์5นะครับเริ่มเหลืองบ้างแล้วนะครับนี่ก็เม็ดมันดำอ่ะถ้ายาไม่ฉีดมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับจัสมินเบอร์5นะครับก็วันนี้ มาพูดคุยเนาะเกี่ยวกับเรื่องของพวกเชื้อรานะครับว่าเราจะจัดการกันยังไงนะครับน้ำจะเป็นยังไงแล้วก็เรื่องของการฉีดยาเนี่ยไม่ฉีดจะเป็นยังไง นะครับเพราะว่าฤดูกาลเนี้ยคือช่วงเนี้ยอากาศดีนะวันนี้แล้วมันมืดมาเลยแล้วเมื่อวานฝนตกกันนิดนึง ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า อากาศมันเหมือนจะมีฝน นะครับเหมือนจะมีฝน แล้วถ้าเป็นช่วงตากเกสรโดนฝนนี่จะมีปัญหานะครับแล้วก็อีกอย่างปรับเปลี่ยนอากาศไม่ทันเนี่ยข้าวก็อาจจะมีปัญหาตรงนี้ได้นะครับก็มัน เดินดูแปลงนานะครับก็นะครับรอยหนูนี่ นี่ รอยหนูลงแล้วนี่ ต้องหมั่นเดินดูแล้วก็เอาน้ำเติมเอานะครับก็วันนี้ไม่มีอะไรมากเนาะก็เห็นพี่ๆเขาได้สอบถามเข้ามานะครับเรื่องเม็ดลายเม็ดด่างเนี่ย มันเป็นตั้งแต่ตอนข้าวตั้งท้องแล้วก็มาช่วงสลัดเกสรถ้าไม่ฉีดยาเป็นอยู่แล้วนะครับส่วนราคาข้าวตอนนี้นะครับก็อยู่ในเรท 6,000 กว่าถึง 7,000 นะครับเราอาศัยว่าเราทำให้มันได้เยอะๆมากกว่านะครับเพราะว่าการที่ว่าเราจะเอาราคาเนี่ยคงจะไม่ได้นะครับแต่มีนาเมษาไม่แน่เขาอาจจะขึ้นให้นะครับก็ตรงนี้ก็หวังว่านะครับหวังว่าเขาจะขึ้น ก็อย่างว่านะครับลงทุนก็เยอะนะครับ มันก็จะมีความเสี่ยงตรงที่ว่าถ้านาเช่าด้วยเนี่ยอาจจะเอาไปให้ค่าเช่าเขาหมดนะครับทุนกำไรอะไรก็ไม่มีนะครับดังนั้นก็ ต้องทำให้ได้ข้าวให้เยอะราคาปล่อยมันตอนนี้นะครับเอาดูแลข้าวให้ได้ดีๆก่อน นะครับก็ส่วน พี่ๆน้องๆท่านไหนสนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งนะครับหรือเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนปุ๋ยหรือยาหรือเกี่ยวกับพันธุ์ข้าวนะครับ ติดต่อสอบถามในคอมเมนต์ช่องต้อมดื้อ Channel หรือเป็นกำลังใจให้ลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับในช่องทางของ YouTube นะครับ 0994199366